สานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยเทศบาลเมืองอรัญประเทศนะครับ
ส่วนขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนการแสดงนะครับ
ขบวนขบวนแห่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบฉะนั้นก็เรียนเชิญท่านเป็น เปิดทางให้หน่อยนะครับเพราะว่าเด็กจะได้เดินทางออกตรงนี้นะครับในนามของเทศบาลเมืองอรัญประเทศนะครับต้องขอขอบงานในบริเวณสวนกาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับ
โดยท่านนายกโอครับยืนยันแล้วบอกว่าสามสิบเอ็ดนี้ สามสิบเอ็ดธันวาครับ
ต่อไปนี้ หนึ่งเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีลอยกระทงนี้ ไว้ให้ยืน
ยก แล้วก็ท่านปลัดเทศบาลท่านสมชายของจังหวัดสระแก้วเรานะครับที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้ ก่อนอื่นอยากจะขอ แนะนำให้ท่านได้รู้จักที่ได้รับเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้บังคับการ จังหวัด
เต็มตลิ่งนะฮะ
พระจันทร์กำลังมองนะคะ
พระจันทร์ท่านกำลังยิ้ม คุณกิ่งฮะเห็นพระจันทร์ยิ้มไหมฮะกำลังมองความสุขของพวกเรา
ค่ะพระจันทร์กำลังมองนะคะน้ำในคลองก็กำลังจะ
ทีเปนะ
อสุกายะ
อสุกายะ
นัมมทายะ
นะ รางวัล
มาถึง
ก็ความใจเย็นนะฮะกราบขอบคุณนะครับ
ภูมิใจนะคะของชาวชุมชนนะคะชุมชนวังตะตองค่ะนะคะ นะคะแสดงว่าเธอยังไม่ได้ยินเพลงลอยกระทงเลยในคืนนี้นะคะเดี๋ยวให้เธอร้องให้ฟัง <laughs> ให้คนทั่วๆไปที่อยู่ตรงนี้หรืออยู่ที่ไหนๆได้รู้จักนะคะ
ค่ะ ดิฉันก็จะนำเสนอพระสยามค่ะ เพราะว่าพระสยามเทวาธิราชเป็น ที่สักการะของชาวอรัญประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
โทรทัศน์นะคะทุกๆแขนงที่ให้เกียรติมาในค่ำคืนนี้นะคะ
ครับผม
ยังหวังอยู่ดีนะคะ นะคะเป็นความเห็นของบรรดาช่างภาพทุกๆแขนงนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะสถานีโทรทัศน์อสมทช่องเก้าวิทยุช่อง สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องเจ็ดที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังคณะ
ครับคุณบุษกรนวลยงภริยาผู้บังคับการจังหวัดทหารบก
ใจคว่ำนะคะประมาณว่าเหมือนกับเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเรียนเชิญประธานคณะกรรมการการตัดสินนะคะนายแพทย์วีรชัยพานุมาตรรัศมีได้ตลอดนะคะแล้วก็ได้อปพรเทศบาลเมืองอรัญประเทศของเรานะคะอำนวยความสะดวกตลอดงานเช่นเดียวกันแล้วก็ทุกๆภาคส่วนที่ได้ส่งกิจกรรมด้วยค่ะ นะคะรองนายกเทศมนตรีท่านรองวัชรินทร์อรัญเจริญยิ่ง
ในสิ่งที่สมควร
ค่ะแล้วต้องชื่นชมในคำตอบของแต่ละคนนะคะที่ฟังแล้วได้แง่คิดนะคะลืมนะคะก่อนกลับก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางด้านนะคะคณะผู้บริหารโดย
ครับ โอ้โห